อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีหรือ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ครับก็วันนี้เดี๋ยวจะเอาไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บที่อยู่ร้านข้างในครับที่เป็นไม้ที่ผมเสียบเก็บๆไว้อะ ทำไม ห่างไม่ได้เลยนะครับพอมานี่ก็จะคอยเดินมาดูอย่างเงี้ย ครับคอยๆมาดูเรา นะครับอ่ะ เป็นไม้ที่ผมเสียบเสียบไว้นะก็เป็นไม้แบบอย่างเงี้ยเป็นตอญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไม้สีที่แบบสี สีที่มันไม่ค่อยมีขายตามท้องตลาดที่ผมจะเก็บเก็บไว้เนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ตัดกิ่งเลยนะเนี่ย นะครับเนี่ยที่ผมเก็บเก็บไว้เนี่ย ต้นนี้ต้นที่อ๋อมันเคยลงขายเนี่ยนี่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 ดอกตัวใหม่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมจะเนี่ยผมจะเอามาเสียบเก็บเก็บไว้อันนี้ก็คือว่าเป็นไม้ทำแฟนซีแหละ นะครับแต่อันเนี้ยนี่นี่นี่ เนี่ยดอกตัวเนี้ยน่าจะเป็นเหลืองกาญจนาตรงนู้นต้นนู้น นะครับ ผมมีเหลืองกาญจนาอยู่ในนี้หลายต้นเพราะว่าเพราะว่าเสียบ อันไม้อันไหนที่เป็นเป็นตอญี่ปุ่นเสียบเดียวอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าก็จะรู้ว่าผมอาจจะเป็นเป็นเสียบเก็บไว้ นะครับเพราะผมเคยขายไม้เหมาเหมาอ่ะที่เอามาจากที่บ้านขายเหมาเหมาไว้ตรงนู้นนะจำได้ไหมก็จะเป็นลูกไม้เต็มเลย นะครับเพราะผมเสียบไว้ไม่ไม่มันมันเป็นไม้ที่บางทีมีขายตามท้องตลาดแต่มันเลิกผลิตไปแล้วหรืออะไรเนี้ยแล้วบางทีเป็นไม้เพี้ยนดอกเพี้ยนที่ผมเอาไว้ทำต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ ปล่อยปล่อยไปเลยเพราะว่า ไม้ฝั่งนู้นนะครับไม้ฝั่งนู้นที่อยู่ริมริมนั่นน่ะนั่นน่ะจะเป็นกิ่งแม่ต้นแม่ซะเยอะนะครับแล้วก็มีไม้เพาะเมล็ดอีกเพราะว่าผมจะมีมีแบรนด์ของผมเองเอาไว้ประมาณสิบสีเองที่เหลือก็ไปอาศัยของเขามาเพราะว่าเราจะของเราทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าไม้เราไม่ได้สวยอะไร นะครับก็แค่แปลกๆแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าความแบบอลังการอะไรอย่างนี้มันสู้สวนใหญ่ๆเขาไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่อันเนี้ยอย่างเงี้ยผมไปเจอกิ่งมาเขาขายมาผมก็เอามาทำ นะครับเนี่ย อ่ะผมขายเป็นชุดนะชุดที่หนึ่งนะครับนี่ชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนะครับเนี่ย นะครับอันนี้เป็นกิ่งของตอนะไอ้กิ่งของตอเนี่ยบางต้นก็เป็นดอกซ้อนนะผมจำได้คือบางต้นก็เป็นดอกซ้อนแต่ผมก็เสียบเสียบไปอย่างนั้นแหละนะครับเพื่อว่าให้มันมีสองสีแบบที่ที่ร้านนู้นนะก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันเป็นซ้อนสามชั้นดอกแดงอ่ะแดงดำนะครับเป็นกิ่งของตอเลยเป็นต้นของตอเลยนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดเลยแล้วผมก็เสียบสีสีอะไรเข้าไปอีกสีหนึ่งเพื่อให้มันดูแบบแตกต่าง นะครับเนี่ยต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองชุดที่ชุดที่หนึ่งต้นที่สองเนี่ยชุดที่หนึ่งต้นที่สองเนี่ย กิ่งก้านสวยๆนี่เป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นนะ อันนี้อันนี้โยงโยงลากขึ้นมานะครับชุดที่หนึ่งต้นที่สามนี่ แล้วก็ชุดเนี่ยเนี่ยเป็นแดงอย่างเงี้ยเป็นแดงอุดมทรัพย์อย่างเงี้ยก็เอาไว้อย่างเงี้ยชุดที่หนึ่งต้นที่สี่ เนี่ย เนี่ยขายสี่ต้นเงี้ยขอพันเดียวเนี่ยเป็นไม้เก็บเลยนะคือไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ขายอะไรเป็นกิจจลักษณะหรอกอยากขายก็ขายเพราะว่าเดี๋ยวจะเอากระถางเนี่ยไปไว้ร้านนอก เพราะว่าร้านข้างนอกตอนนี้ไม้มันต้องขึ้นขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเยอะแล้วเดี๋ยวเอาไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วที่ต้นเพิ่งถอนน่ะเอ้ยเพิ่งเพิ่งปลูกมาไว้ข้างในเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องย้ายไปร้านข้างนอกเพื่อเอาไม้ต้นใหญ่อะขึ้นนะครับก็เลยขายปล่อยออกไปเลยอันนี้คือขายปล่อยเลยเนี่ยสี่ต้นพันส่งฟรี นะครับเนี่ยโอ้โหเอาไปทำต้นแม่เนี่ยเนี่ยเอาไปเสียบได้โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับพวกนี้เอาไปเสียบได้เยอะนี่แล้วก็เนี่ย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 ลูกไม้ดอกเพี้ยนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยผมจะทำเก็บไว้ เนี่ยอันเนี้ยชุดที่สองนะครับชุดที่สองต้นที่หนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยลูกไม้สีเพี้ยนๆอันเนี้ยเนี่ยเหลืองกาญจนาแน่นอนผมทำเก็บไว้นะครับเนี่ยครับก็เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเถอะนะครับโอ้ยไม่ได้ดิ สี่ต้นพันส่งฟรีไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยสี่ต้นพันก็ถูกแล้วส่งฟรีผมผมลืมผมลืมเมื่อเช้าผมแบบ จัดโปรส่งฟรีซะหลายต้นผมก็ลืมสี่ต้นพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งอ่า จะโหดเกินไปไม่ไหวไม่ไหวอันนี้คือผมจะเอากระถางไปร้านข้างหน้านะครับ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ เนี่ย ดอกตัวเนี้ย มันจะเป็นเพี้ยนเพี้ยนของอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับชุดที่สองต้นที่สามนะครับเนี่ย แล้วก็ชุดที่สองต้นที่สี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแปลกๆอ่ะมันจะเป็นแปลกๆอ่ะผมเอาไว้ตรงเนี้ยผมจำได้ว่ามันเป็นแปลกๆอ่ะเยอะ นะครับชุดที่สองต้นที่สี่อันนี้กิ่งยาวด้วยเนี่ยเอาไปเสียบได้นะครับเนี่ย ที่สองนะครับอ่ะชุดที่สาม ไม้ในนี้ไม่ค่อยสวยหรอกนะครับเนี่ยเป็นรอยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่อยู่ในกระถางนานอ่ะ นะครับชุดที่สามต้นที่หนึ่งเนี่ย เนี่ยเป็นลูกไม้แปลกๆชุดที่สามต้นที่สองเนี่ย เนี่ยเป็นตอลีลาเนี่ยชุดที่สามต้นที่สอง นี่กิ่งดำๆด้วยอันนี้อันนี้นี่อันนี้มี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 ดีแต่ไม่รู้อะไร นะครับผมจำไม่ค่อยได้หรอกเห็นดอกอะผมถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้นี่คืออะไรอย่างเงี้ยพอไม่เห็นดอกผมจะจำไม่ได้เพราะมันเยอะจัด มันเยอะมากอะชุดที่สามต้นที่สี่เนี่ยนี่ก็เสียบไอ้ เนี่ย ใช่ไหมนี่ต้นที่สี่เนี่ย ชุดที่สามต้นที่สี่นะครับเนี่ยเนี่ยก็ขายสี่ต้นพัน จับเลี้ยงขึ้นไปทำไมอ่ะ ขึ้นไปแล้วชอบไปคุยคุยรากอืมบางทีมันมีกบมีอะไรอยู่เนี่ยเขาก็ไปตะปบเล่นบางทีรากก็เสีย แต่ก็ปล่อยเขาเถอะเพราะว่าพอเราอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ถ้าเราไม่ลงมาเขาก็ไม่ลงมาแต่พอเราลงมาพอผมลงมาเขาถึงจะลงมาตามเนี่ยเดี๋ยว ไปอยู่อย่างนั้นคือเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เราเห็นเขาตลอดแล้วเขาจะคอยมองเราตลอด คือถ้ากระถางอันไหนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็จะขึ้นได้เขาก็จะขึ้นประมาณนั้น อ่ะชุดที่สี่ อันนี้เป็นม่วงดำ โอ้ม่วงดำไซส์กระถางครึ่งปี๊บคิดดูขายสี่ต้นพันนะมันไม่เคยมีปรากฏมาก่อนบางโตขายเลยบางโตจะเอากระถางบางโตจะเอากระถางออกไปข้างหน้านะครับเนี่ยชุดที่สี่อันนี้เป็นรอยโดนแดดเผานะครับหายดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เก๋าดี ชุดที่สี่ต้นต้นที่สองอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะคืออะไร มันเป็นไม้เพาะเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละไม่งั้นผมทิ้งไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร นะ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะมันคืออะไรผมเก็บเก็บไว้อย่างเงี้ยแล้วไม่ไม่เสียบด้วยไม่อะไรด้วยหรือยังไงหรือมันมีอะไร อ่ะผมขายเลยแล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือชุดที่สี่ชุดที่สี่ต้นที่สองเนี่ยมันต้องมีอะไรเพราะไม่งั้นผมจะไม่เก็บไว้หรอกไม่งั้นผมเสียบไม้สี่ไปแล้ว นะครับเนี่ย ชุดที่สี่ต้นที่สามนะครับ โอ้อันนี้กิ่งใหญ่สวยด้วยนี่ ต้นที่สามชุดที่สี่ต้นที่สี่อันนี้เป็นไม้แฟนซีสีขาว นี่หลายเสียบเลยเนี่ยผมขายเหมาเลยนะครับเนี่ยก็ชุดละพันขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับ ชุดที่ห้า นี่นี่นี่ตอญี่ปุ่น ใบแปลกๆอ่ะ ดอกแปลกๆด้วย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ใครเอาไปทำได้ก็เอาไปทำนะครับเพราะว่ามันคุ้ม นะครับชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้าต้นที่หนึ่ง ผมขายไปงั้นแหละจะเอากระถาง พอไปซื้อไกลเหลือเกินราชบุรีโอ้ไปกลับ เหนื่อยค่าน้ำมันก็ เท่าไหร่แปดร้อยหรือหลายคันเอาสี่ล้อใหญ่ไปรู้สึกค่าน้ำมันแปดร้อยมั้งครับไปกลับ นะเพราะต้องไปทีก็ต้องซื้อเป็นหมื่นนะเพราะตอนนี้ผมหมุนตังอยู่จะไปซื้อกระถางที่เยอะไม่ได้ถ้ามาซื้อที่นี่ก็แพงอ่ะใบกระถางครึ่งปี๊บใบ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบมั้ง นะครับ แล้วคือเราซื้อที่ยี่สิบกว่าใบอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็มันไม่คุ้มอ่ะ นี่ อันนี้นี่ของแปลกอันนี้นี่ของแปลกจริงนะแล้วใบแปลกๆด้วยนี่ใบด่างอย่างนี้ด้วย เห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นจริงๆเลยเนี่ยใบด่างอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็ใบด่างด้วย แล้วใบมันเงาด้วยเนี่ยไม้ทุกต้นผมมันจะสมบูรณ์มันกินปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยขี้ไก่ ผมจะให้ เดือนละครั้งอ่ะรอบหนึ่งรอบหนึ่งอ่ะนะครับก็จะให้ทุกต้นเลยต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันหมดนะครับไม้มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเนี่ยดูใบดิเนี่ยใบใบหนาเห็นไหมใบหนาเนี่ยกระดูกใบชัดนี่ใบเงาเลยแข็งแรงมากนะครับต้นชุดที่ห้าต้นที่สองอันนี้ใหญ่มากใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับก็ขายไปเลยขายไปเลย ชุดที่ห้าต้นที่สามอันนี้อะไรวะเนี่ย เนี่ยไอ้ไม้อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรแปลกๆผมมาจำไม่ได้หรอกมันเยอะพอเห็นดอกเห็นอะไรอ่ะพอเอออันนี้ดอกสวยก็ถึงจะไปตัดเสียบต้นอื่น ชุดที่ห้าต้นที่สี่อันนี้ตอญี่ปุ่น สูงสูงปี๊ดเลย <laughs> เสียบอย่างนี้ นะครับเนี่ยสี่ต้นพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้เป็นสีขาวเพาะเมล็ดนี่เนื้อนวลเพาะเมล็ดนี่ขาวเนื้อนวลเพาะเมล็ด สวยมากนะครับเนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อนให้มันต้นใหญ่ผมจะตัดกิ่งเสียบต้นใหญ่ นี่พระรถเมรีเนี่ยพระรถเมรีเนี่ยไม้เก่าๆพระรถเมรีต้นนี้สวยนะครับชุดที่หกต้นที่หนึ่ง นี่อะไรนี่ใบด่างนี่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  ใบด่างสยามลอล่า ใช่ไหมใช่ใบด่างสยามลอล่านะครับชุดที่หก ต้นที่สอง ชุดที่หกต้นที่สามอันนี้เป็นสีขาวขาวอะไรไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมนี่ชุดที่หกต้นที่สาม นะครับอ่ะอีกต้นหนึ่งชุดที่หกต้นที่สี่ผมก็ลามปามไปเรื่อยเนี่ย อะไรไม่รู้ แต่โขดใหญ่ดีนี่กระถางครึ่งปี๊บนะถ้าลูกค้าก็ดูมันใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ยลูกกระถางครึ่งปี๊บไม่เคยขายราคานี้แต่ขายออกไปเลย นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ก็จะไปทำจะไปทำอุ้ยดูสีแดงตัวนี้แดงอะไรวะ อ๋อแดงสุขใจ อันนี้เป็นรอยหน่อยนี่ ชุดที่หกแล้วชุดที่เจ็ดนี่ชุดที่เจ็ดต้นที่หนึ่งชุดที่เจ็ดต้นที่หนึ่งอันนี้อะไร นี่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 ทองหยอด ชุดที่เจ็ดต้นที่หนึ่งชุดที่เจ็ดต้นที่สองอันนี้ใหญ่ดี ที่สองชุดที่เจ็ดต้นที่สามอันนี้อะไรวะเนี่ย ดูใบมันดิ โอ้โหเนี่ยกินปุ๋ยดี ปุ๋ยดีเนี่ยดูดิใบเงาสวยกระดูกใบดีชุดที่เจ็ดต้นที่สามนี่อันนี้เป็นรอยหน่อยนะ รอยหน่อยนึงนะครับหายดีแล้ว โอ้คุ้มจะตายไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ ชุดที่เจ็ดต้นที่สี่วันนี้ไม้เสียบเดียว ต้นกิ่งดำด้วย นี่ชุดที่เจ็ดต้นที่สี่ บางทีผมก็ไม่รู้จริงๆนะนี่นี่เป็นตอลีลาเป็นรอยด้วยเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้ไม้ซากเนี่ยเป็นตอลีลาเนี่ยทำขึ้นมา เนี่ยอันนี้ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันเนี่ยขอราคาผมหน่อยเพราะมันสวยนี่ดูคดอย่างนี้เลยนี่ ตอลีลาเลยนะครับเสียบสามทรงสวยมากเนี่ย สวยมากขอผมห้าร้อยแล้วกันเนี่ยนะครับ ก็ขอค่าส่งหกสิบบาทนะครับ ชุดที่เจ็ดอ่ะ ไปไหนต่ออ่ะ ดูข้างหลังมั่งมีอะไรที่พอขายได้ขายไปเถอะเนาะ อ่ะชุดที่แปดมาชุดที่แปดอันนี้เลยเนี่ยเป็นไม้แฟนซี ที่แปดต้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นไม้แฟนซี โอ้อันนี้ก็ใหญ่ ชุดที่แปดต้นที่สองเนี่ยอันนี้ใหญ่มากอยู่ชุดที่แปดต้นที่สอง ชุดที่แปดต้นที่สามโอ้ยอันนี้ดอก อ๋ออันนี้ตัวบานเย็นนี่ตัวนี้ อันนี้ไม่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 ค่อยมีนะอันนี้คือทำมีสิบกว่าต้นเองมั้งเนี่ย ชุดที่แปดต้นที่สามเนี่ย มันเสียบเดียวใช่ไหมอ๋อใช่ตัวนี้มีสิบกว่าต้นออกไปหมดละ เหลือเก็บไว้ตรงนี้ต้นนึงปล่อยไปเลย ชุดที่แปดต้นที่สี่อันนี้สีเหลืองอะไรนะ แสงจันทร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยชุดที่แปดต้นที่สี่เนี่ย สี่ต้นนี้นะครับ อันนี้อะไรวะดูใบดิดูใบงามมากเลย นี่เป็นตอญี่ปุ่นด้วย อันนี้ล่ะอ่ะชุดที่เก้าต้นที่หนึ่งเนี่ย โอ้โหแตกยิบยับเลยอันนี้อะไรไม่รู้อะชุดที่เก้าต้นที่หนึ่ง ชุดที่เก้าต้นที่สองเนี่ย อันนี้มีห่อซับ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ อีกสามสีนี่เป็นไม้แฟนซี ชุดที่เก้าต้นที่สาม อันนี้เป็นลูกไม้อะไรไม่รู้ผมเสียบไว้นะครับอันนี้คืออันนี้เก็บเลยอันนี้ไม่เคยลงขายใครเลย ใช่ไหมใช่อันนี้ไม่เคยลงขายใครเลยเนี่ยผมเห็นวันนี้ก็ขายเลย ว่าไงฮะ นี่ จับเลี้ยงสวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยัง ฮะ นี่ครับเขาก็จะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่ขนสวยไหมนี่ จากแมวจรนะครับ ก็เราก็ดูแลให้ความรักเขาเขาก็ตอบแทนเราด้วยการอยู่ใกล้ชิดเรา นะครับเนี่ยคอยดูแลระวังนู่นนี่นั่นให้เรา นะครับนอนนอนอยู่ในห้องด้วยกันนะสมมติผมนอนนี่เขาจะเข้ามานอนในห้อง แล้วพอตอนตีสามตีสี่เขาก็จะเรียกผมให้ตื่น โดยเขาจะออกไปฉี่อะไรอืม อ่ะ ชุดที่ชุดที่เท่าไหร่ละ <coughs> ชุดที่แปดอ่าชุดที่เก้าต้นที่สามอ่ะ อันไหนอีกต้นนึง อันนี้สวยมากเลยอันนี้ลงขายไปยังไงอ๋ออันนี้เป็นชุดที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ชุดที่เก้าต้นที่สี่ นี่โอ้อันนี้ใหญ่มากนี่คุ้ม เก้าต้นที่สี่ นะครับ ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละนะครับมีเก้าชุดนะครับก็ขายชุดละพันขอค่าส่งร้อยเดียวขายง่ายๆเลย ขายง่ายๆเลยโอ้อันนี้สวยมากเลยอันนี้ลูกไม้เจ็ดสีเจ็ดศอก เดี๋ยวค่อยลงขายลายต้นดีกว่าเพราะว่าลายต้นตรงเนี้ย เดี๋ยวถอนถอนให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเหลืออันไหนเนี่ยผมเพราะมันเขียนเลขต้นไว้เดี๋ยวมันยังงงนะครับมันเขียนเลขต้นไว้ไม้ลายต้นเนี่ยมันมี มันมีตรงไหนตรงนู้นนะนู้นนะเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอะไรเนี่ย นะครับเจ้าไหนรับไปแล้วเนาะมีมีลูกค้ารับไปแล้วนะครับแล้วก็ข้างนอกก็มีลูกค้ารับไปแล้ว แล้วก็ไซส์กระถางปี๊บ อ่าหลวงพ่อก็รับไปแล้วนะครับ อ่าไซส์อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกละ ไซส์กระถางอะไรอ่ะเดี๋ยวขอโทษนะครับ ไซส์กระถางครึ่งปี๊บข้างในเนี่ยเออเจ้าพี่ต้อยเออพี่ต้อยรับไปแล้วนะพี่ต้อยรับไปแล้วก็มีไม้โอ้โหไม้ไม้สวยๆเยอะเลยผมขายเหมาเลย นะครับเดี๋ยวถอนให้เรียบร้อยก่อนถอนออกไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันมีต้นไหนที่ยังไม่ได้ลงขายเพราะบางทีมันลงขาย ต้นไหนบ้างผมก็งงอันนี้ก็ลูกค้ารับแล้วนะเนี่ยไอ้สามต้นห้าร้อยนี่ลูกค้ารับเหมาไปหมดแล้วนะ นะครับแต่แต่วันนี้คงไม่ได้ถอนแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ส่งไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิด นะครับก็ไม่ได้ถอนก็ไม่ได้ส่งก็เดี๋ยวจะไปถอนคืนวัน เย็นวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะจะได้ส่งทีเดียวนะครับแล้วก็มีมงกุฎราชันต้นนี้ ดอกสวยมาก ดอกสวยมาก กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีนะครับเนี่ย สวยมากๆนะครับเนี่ย สวยไหม นะครับเนี่ย แปดขาเก้ากิ่งว่าจะย้ายไปร้านข้างนอกแล้วมันก็คือยกกันไปไม่ได้ ไม่พร้อมเอารถเฮียบมาวันนั้นเอารถเฮียบมาจะขึ้นก็ มันเขากลัวกระถางแตกนะครับก็เลยแบบไม่ยกเดี๋ยวรอรอรอก็ไว้ข้างในเนี่ยรอกันไปรอกันมาอยู่ข้างในเดี๋ยวลูกค้าซื้อไปแน่นอน นะครับเนี่ยเป็นมงกุฎราชันไม้แปดขาเก้ากิ่งตามฟอร์ม ลักษณะไม้งามนะครับเนี่ยมันเอียงแล้วมันหนักนะครับโขดใหญ่มากเนี่ยลากมาถึงนี่ครับก็ยังไม่ได้ยกโชว์อะไรก็แค่นี้แหละธรรมชาติดีนะครับเนี่ยก็ให้ดอกสวย ดอกเต็มหัวเลย นะครับ นี่ สวยมากครับสวยมากให้ดอกให้ดอกตลอดอย่างเงี้ยแหละครับติดมากติดน้อยก็ต้องเป็นก็อย่างเงี้ยครับนี่ ครับสวยมากนะครับ ส่วนทรงองค์เอลดีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วกัน นะครับนี่แดง แดงอุดมทรัพย์นี่ก็เริ่มให้ดอกอีกรอบแล้วนี่ นะ สีจัดๆสวยๆเลย ครับนี่แดงอุดมทรัพย์นี่ดอกเต็มหัว ไม้โขดสีทองทองอย่างนี้นะครับเนี่ยอยู่ในกระถางมังกรทองอย่างนี้นะครับเนี่ย สวยมากนะครับสวยมากเลยลีลาท่าทางอลังการงานสร้างครับเนี่ย นะครับไม่มีผิดหวังครับไม้บังโตนะครับไม่ได้ขายเอา ไม่ได้ขายเอาโล่แต่ขายเอาตังค์นะครับเพราะนั้นก็คือไม้ก็จะต้องทำให้สวยนะครับลูกค้าไปซื้อจะสมบูรณ์นะครับสวยงามใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ นี่ต้นต้นที่เท่าไหร่เนี่ยดอกบานสวยมากเลย ต้นที่สิบสามอ๋ออันนี้ลูกค้ารับแล้วของพี่ต้อยพี่ต้อยเอาไปแล้วนะครับ ดอกสวยอะ ไม่ได้สังเกตเลยนี่นี่ดู กล้องไม่ยอมโฟกัสเป็นไง ดอกสวยมากกล้องไม่ยอมโฟกัสสวยมากเลยเห็นไหม อ่าสวยมากสวยมากนี่ลูกไม้ตัวนี้นี่ อันนี้คือพูดตรงๆคือมีต้นเดียวนะครับเนี่ย ไม่ไม่ใช่มีต้นเดียวมีมีสองสามต้นเองเนี่ยต้นนี้ลีลามันสวย ทรงนี้สวย สวยมากสวยมากนะครับเนี่ย สวยๆเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรข้างนอกก็วันนี้ก็ทยอยถอน ถอนไอ้อะไรนะข้างนอกก็วันนี้ก็ทยอยขาย ขายชุดที่เคยลงขายไว้อะครับที่มีอยู่นะครับขายออกไปเพราะว่าไม้ทยอยติดดอกแล้วก็จะ พยายามส่งของที่ลูกค้าสั่งไว้แล้วออกไปให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงนะครับแล้วก็พอลูกค้ามาซื้อไม้ที่ร้านเนี้ย ไม้มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นต้นเขาก็ไม่หยิบนะ เขาก็หยิบไอ้ต้นที่ลูกค้าซื้อแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งแบบ ยกกันหลบไปหลบมาไอ้นู่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้มันเขาก็ไม่พอใจบางทีเขาก็อยากได้ต้นที่เขาชอบอย่างเงี้ย แล้วไม้มันก็มีเยอะแยะเขาก็ไม่นะเขาก็ไปจิ้มไอ้ต้นต้นที่ลูกค้าซื้อแล้วอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมความรู้สึกมัน ลูกค้าคือไม้ต้นเนี้ยมันจะแบบมันจะเป็นของใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็พูดยาก ก็เลยแบบเดี๋ยวทยอยขายไปให้หมดก่อนทยอยส่งให้ลูกค้าให้หมดก่อนแล้วค่อยลงใหม่นี่ต้นที่สิบหก เนี่ยเป็นไงสวยมากซับเสร็จ ตัวนี้สวยมากเห็นไหม เออสวยจริงสวยจริงไม้บางทีสวยมากเลยแต่ว่าบางทีดอกมันยังไม่บานมันก็ดูเฉยๆแต่พอบานแล้วมันสวยมากนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ